ข่าวด่วนครับ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของ Model Y และผู้ที่เพิ่งซื้อไปไม่นานนี้ทุกท่าน Tesla ประกาศลดราคา Model Y ลงทุกรุ่นสูงสุด 150,000 บาท ถือเป็นข่าวดีไหมครับพี่
ข่าวดีของคนกำลังจะซื้อครับ ชัดเจนนะข่าวดีของคนกำลังจะซื้อนะแต่ผม้รู้สึกเหมือนพี่แบบกำลังจะพูดถึงใครสักคนหนึ่ง
โอ ย ไม่เราอันนี้เราไม่ได้เจาะจงแต่เรามีเพื่อนเราอยู่ในนั้นด้วย
อ่าฮะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวเราก็จะรวมๆเข้าไปในทุกๆคน เพราะว่าเรื่องนี้กระทบทุกคน
ครับ
นะฮะ เนื้อหาหลักเลยนะครับ Tesla Model Y ตอนนี้ประกาศปรับราคาใหม่
ครับ
นะครับโดยที่ลดราคาเนี่ย Tesla เขาปกติเขาจะมี3รุ่นเนาะ
ครับ
มีตัวขับหลังมีตัว Long Range
ขับหลัง long range แล้วก็ท็อปสุดคือ performance
Performance นะครับ
เป็นท็อปสุด
3รุ่นนี้เนี่ยจะลดราคาไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
นะครับเอาราคาที่ก่อนลดก่อนนะ Model Y Performance เนี่ยก่อนลดเนี่ย 2,329,000 นะครับ
ครับ 9,000 ครับ
ลด 150,000 บาทเหลือปัจจุบันนี้ 2,179,000 ในขณะที่
ครับ 79,000
Model Y Long Range นะครับตัวขับ 4 ตัวกลาง
ครับตัวกลางตัวกลาง อ่าฮะ
ปกติ
ครับ
2,049,000 ลดลงไป 100,000 1,949,000 ส่วนตัวถูกสุด
ครับ ครับ อ่าฮะ
ตัวเริ่มต้นเลยของ Model Y
ครับโมเดลตัวนี้เป็นมอเตอร์เดี่ยวมอเตอร์หลัง
ราคาเดิมปกติ 1,749,000 ลดเหลือ
ครับ ครับ
1,699,000 บาท
ลดไป50,000
ใช่แล้ว
อ่าฮะ
นะฮะเพื่อนผมไม่รู้ซื้อตัวไหนไป
ครับ ครับ
นะฮะแต่แสดงความยินดีด้วย
ครับ
เพิ่งซื้อไป 3-4 วันที่แล้วเองเห็น
ครับ
ยังเปิด light show แบบคือ Model Y เนี่ย Tesla เนี่ยมันจะมีแบบว่าเวลาเรา mark แผนที่ว่าที่ไหนเป็นบ้านเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
แล้ววันแรกที่คุณซื้อรถแล้วคุณกลับมาถึงบ้าน
ครับ ครับ
พอคุณแตะไอตัวพิกัด GPS ที่เป็นที่บ้านปุ๊บมันจะมี light show ที่เป็นแบบ Welcome New Car มันจะแบบตุ้งดังตุ้งดังตุ้งตุ้งเปิดเพลงเลยแล้วมีไฟปุ้งปะข้างบ้านก็จะตกใจนิดนึงใช่ไหมฮะอาจารย์สุภเดชก็ได้แบบว่าโออาเรื่องนั้นไปเรียบร้อย
อ๋อ ครับ ครับ
นะฮะ เมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมานะฮะวันนี้นะฮะประกาศลดราคาแล้วครับไม่รู้อาจารย์สุเดชโดนรุ่นไหน
ครับ ครับ
ง่ายๆก็คือ รุ่นท็อป 150,000 รุ่นกลาง
ครับ
100,000 รุ่นล่างสุดลด
ครับ ครับ
50,000 ครับผม
ซึ่งจริงๆถ้ามองจริงๆนะฮะถ้ามองก่อนหน้านี้ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย
ฮะ
จริงๆ Tesla Model Y ตั้งแต่เปิดตัวในประเทศไทยมาเนี่ย
เฮ้ยเพิ่งเปิดตัวไม่นานเอง
มี ปีกว่าแล้วพี่
ถ้าจำได้ก็คือเดือนธันวาปี
ปีกว่าแล้วปีกว่า
2022
ปีกว่าแล้ว
ปีนิดๆครับ
ปีนี้แล้วแต่เชื่อไหมว่าปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับลดราคาปรับขึ้นราคาแล้วก็ปรับลดราคา
เฮ้ย
ผมคิดว่าราคาตลาดน้ำมันโลก
มีขึ้นราคาด้วยเหรอ
คือมีลดมีขึ้นนะ
มีขึ้นด้วยเหรอ
ใช่ฮะมีลดมีขึ้นนะแบบ
ฮะ
ซึ่งเขาสรุปมานะเพราะที่มีข่าวมาเนี่ยสรุปว่าจริงๆช่วงเดือนตุลาของปีที่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
มีลดราคาล็อตใหญ่ก็คงจะเป็นช่วงเขาเรียกอะไรวิกฤตภาวะรถไฟฟ้าจีนบุก
นี่
ใช้คำนี้ไหม
<laughs> เอาง่ายๆเดือนตุลาก็คือ Motor Expo
ก่อน
ก่อน Motor Expo
ไม่บอกก่อน
ตอนนั้นก็จะมีแบบว่าพายุของรถไฟฟ้าจีนมามากมายหลายยี่ห้อ
ครับ
BYD Seal นู่นนี่นั่นอะไรแบบเต็มไปหมดอ่ะ
อ่าฮะ ดีพออะไรเงี้ยมากันทั้งนั้นเลยฮะก็เลยเริ่มมีภาวะวิกฤตนั้นเลยทำให้
เต็มไปหมด <laughs> ฮะ
โมเดล Y มีการปรับตัวหลังจากเปิดตัวประมาณเกือบปีนะในไทย
ครับ ครับ
ก็ปรับลดราคาเยอะช่วงแรกลดไป 200,000 กว่า
ห้า
260,000 201,000 ประมาณเนี้ย
ห้า
แล้วก็ผ่านไปเดือนนึงมีแอบขึ้น ผ่านไปเดือนนึงมีปรับขึ้น 50,000 ก็นี่เลยงงๆครับแบบปรับขึ้น
<laughs> เหรอ
50,000 ถึง 30,000 แล้วแต่รุ่น
เฮ้ยเดี๋ยวมันแค่แบบตุลาแล้วไปพฤศจินะ
ใช่ครับ
จากเดือนตุลาลดไป 260,000
อ้าวพี่ไม่รู้จักโปรโมชั่นเหรอ
รุ่นล่างสุดลด 201,000 ลดเยอะมากนะตอนล็อตแรกเนี่ย
โปรโมชั่นรายเดือนเนี่ย
เดือนเดียวขึ้น 50,000
โปรโมชั่นรายเดือนแล้วที่ตลกคือพอมานั่งไล่ดูครับมาเนี่ยเมษาปีนี้ผ่านจากพฤศจิกาเมษานี้
ฮะ ครับ
ลงอีกแล้วลงอีก 50,000 ถึง
นี่
150,000
โอ้โห
ถ้าดูกราฟมันจะมีตกมีขึ้นมีตกนี่ราคาน้ำมันมา
เอ๊ะกราฟนี่ดูคุ้นๆคล้ายๆแบบว่าบิตคอย คริปโต
คล้ายๆน้ำมันนะคล้ายน้ำมันด้วยเดี๋ยวมันรวมตอนท้ายด้วยว่ามันกำไรหรือมันขาดทุนเนี่ยคือขึ้นลงเนี่ย
นะฮะ ดี นะฮะถ้าดูราคาตัวล่างสุด
ครับ
ของ Model Y ตัวขับเคลื่อนล้อหลังตอนนี้ 1,699,000 มันแพงกว่า
ครับ ครับ
Tesla Model 3 ตัว Highland เนี่ย
ครับ
แสนเดียวนะครับพี่ โอ้โหตอนนี้แม้กระทั่งตลาดของ
ไม่เยอะไม่เยอะ
Tesla ด้วยกันเองเนี่ยยังกินกันเองนะ
ครับ คือ
ถ้าแพงกว่าแสนเดียวพี่จะเลือกโมเดล 3 หรือเลือกโมเดล Y
ก็ไปไหว
โอ้โห Y นี่ตัวใหญ่กว่าเยอะ
ใหญ่กว่าเยอะเลยครับจริงๆแม่คนดู Tesla อาจจะแยกยากถ้าเกิดดูถ้าไม่ได้ลองสัมผัสอย่างตอนนั้นผมไปลอง
ครับ
test อะตอนแรกก่อน
ฮะ
test อะผมก็แยกไม่ออก3กับ Y มันดูมันแบบถ้าดูใน feeling เห็นมันผ่านอะเห็นในทีวีเห็นอะไรเงี้ยมันก็ดูไม่ต่างกันแต่พอไปนั่งขับพอไปเอามา
ดูไม่ต่าง
test เนี่ย
ฮะ
รู้เลยมันแยก character นะครับ Y เนี่ยเป็น
Y นี้ SUV เลย
SUV ฮะเป็น CSUV นะ Y เนี่ยข้างใน
ท้ายรถมันสูงนะเห็นมันลู่ๆคล้ายๆซีดานเนี่ย
ใช่ครับ คื อต้องบอกอย่างนี้ SUV ที่หลังคาสูงเท่า SUV แต่ใต้ท้องเตี้ยเท่ารถเก๋ง <laughs> คือมันหนาตรงกลางอะ
ใช่ใช่
และในขณะที่ถ้าเป็นโมเดล 3 เนี่ยจะออกเป็นซีดานชัดเจนกว่าพอมาลองขับเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่ารถ
ใช่ ใช่
2 คันนี้2 character C segment ที่เป็นรถซีดานคันหนึ่งกับ CSUV คันหนึ่งต้องบอกอย่างนั้นนะ
ฮะงานนี้นะครับทันทีที่ทราบข่าวนะครับก่อนที่จะมาอ่านข่าวเป็นคลิปให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยผมก็ได้ทำการแชร์
ครับ ครับ ครับ
โพสต์ที่ประกาศลดราคา
ครับ
นะฮะแล้วก็แท็กอาจารย์สุภเดชไปด้วย
ครับ
นะฮะอาจารย์สุภเดชก็ได้แชร์โพสต์นั้น
ครับ
ลงใน Facebook ของตัวเอง
ครับ
โดยขึ้นสโลแกนสั้นๆแต่กินใจเจ้าของโมเดล
ครับ
Y ทุกคน
ครับ
นะฮะเรียกว่าเป็นตัวแทน
ครับ
ของเจ้าของโมเดล Y ทุกคนทั้งประเทศ
ครับพี่
นะฮะเขาบอกว่าดอยไม่ใช่สถานที่แต่เป็นผู้คน <laughs>
นี่แทนความในใจหลายๆคน
แทนความในใจ
จริงๆ
แม้กระทั่งภรรยาของอาจารย์สุประเดชนะฮะน้องจอยยังมาเม้นต่อยนะครับว่าซื้อทีหลังก็ดอยได้
ครับ
คือ Model Y ที่อาจารย์สุประเดชเอาเนี่ย
ครับ
มันออกมาจะ2 ปีแล้วนะ
ใช่
ใช่ไหมฮะเป็นทรงเดิมเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่อุตส่าห์ซื้อทีหลังกะว่าปลอดภัยสุดแล้วอ่ะ
ครับ
ซื้อปุ๊บ 3-4 วันเท่านั้นเอง
จริงๆจริงๆเคสนี้นะถ้าเล่าอ่ะถ้าย้อนเล่าไปนิดนึงนะจริงๆก่อนในยุคก่อน
ฮะ
Model Y จะเผชิญวิกฤตนะฮะ
ฮะ
โมเดล3เผชิญมาก่อนแล้ว
โดนมาก่อนแล้ว
มันโดนมาก่อนแล้ว
โมเดล3ก็ใช่ย้อยก็ลงแบบนี้แหละลงล็อตแรกก็200,000
อ่า ครับ
ลงอีกทีนึงก็150,000 150,000อะไรเงี้ยโอ้โห
อ่าฮะ แล้ว
น่ากลัว
ค่ายนี้เนี่ยต้องยอมรับในการเก็บข้อมูลการตลาดที่ดีนะ
ฮะ
<laughs> คือท่านรับรถวันนี้ซื้อวันนี้พรุ่งนี้ราคาจะเปลี่ยนได้โดยที่ท่านไม่รู้เลยในวันนี้
ฮะ ใช่ คือแม้แต่เซลล์เนี่ยยังไม่รู้นะ
<laughs> ถูกฮะ
บางคนเนี่ยตอนจำได้ไหมตอน Tesla Model 3 ที่ออกมาทีแรกแล้วราคาแบบลงฟุบเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วไอคนที่รับรถวันรุ่งขึ้นน่ะถึงกับแบบโวยเซลล์อ่ะ <laughs> เซลล์บอกหนูก็ไม่รู้ค่ะมันเป็นความลับที่เขาแบบไม่แจ้งใครเลยแล้วเวลาบริษัทประกาศเนี่ยเขาประกาศตึ้งเลย
ครับ คืออาจจะเป็นข้อดีของบริษัทนะถ้ามองในรูปแบบเรียกการจำหน่ายผ่านเรียกผ่านอะไรนะ
ฮะ
online booking
ถูกครับ
เพราะทั้งหมดราคาหมดประกาศบน online booking
ฮะ
ฉะนั้นถ้า online booking ยังราคาเดิมคุณก็จะไม่รู้
ซื้อเมื่อวานไม่ลดก็คือไม่ลด <laughs> วันนี้ลดก็คือเรื่องของวันนี้เพราะฉะนั้น
พรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องของพรุ่งนี้ฮะ
<laughs> ว่ากันเป็นวันๆไปนะฮะแล้วนี่เรามาอ่านข่าววันที่1 เมษายนด้วย April Fool Day หรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย
ครับ ไม่รู้ไม่เขียนมาไม่น่าจะใช่นะน่าประกาศออกมาขนาดนี้เขาไม่ได้มีวงเล็บข้างล่างมา
ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่น่าใช่นะ แต่วิเคราะห์ได้ว่าทำไม Model Y ถึงลงราคาตอนนี้เพราะว่าในเมืองนอกตอนนี้กระแสของ
ครับ
Model Y ตัวใหม่ซึ่งยังไม่รู้ชื่อโค้ดนะฮะ
ครับ
อย่าง Tesla Model 3 ตัวใหม่ยังเรียกว่า Highland
อ่า
Model Y ตัวใหม่ยังไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร แล้วมาแน่ๆมาในช่วงระยะเดือน2 เดือนนี้แหละ
ก็ถ้านับตามซีรีส์เนี่ย
ครับ
โมเดล3มันเปิดก่อน Y หน่อยหนึ่ง
ถูก
ฉะนั้นแล้วเนี่ย3เปิดแล้ว Y ก็น่าจะตามมา
Y ก็ต้องปรับหน้า
ก็ตามมาเพราะมันปรับไล่มาตั้งแต่ S
ใช่
โมเดล S มาก่อนแล้วก็โมเดล3แล้วก็เนี่ยมาน่าจะถึง
ใช่
Y แล้ว
เพราะฉะนั้นในเมืองนอกเนี่ย Model Y ตัวใหม่กำลังจะมาเร็วๆนี้ไม่แปลกที่ประเทศไทยจะลง
ครับ ครับ
Model Y ตัวเดิมเพื่อเคลียร์สต็อกออกไปก่อน
ครับ ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวตัวใหม่มาตั้งราคากันใหม่
ครับ
แล้วค่อยมาลดอีกทีหนึ่ง
เอา
<laughs> เอาของใหม่ๆเปิดตัวทีแรกมีใครเขาลดราคา
เอาทำไมแถมไม่ได้เหรอแถม
ไม่มีเขาก็มาราคาเต็มไปก่อน
ไม่ได้เหรอ
แล้วผ่านไปสักเดือน2 เดือนค่อยลด <laughs>
ว่าไปนั่น
นะฮะอ่ะยินดีด้วยกับเจ้าของ Tesla Model Y ทุกท่าน
ครับ
ขอบพระคุณครับ